หรอยจังมาแล้วค่ะทุกคน
มากับร้าน Pizza Hut
ในคอนเซปต์พิซซ่าแอนด์บาร์
แห่งแรกในประเทศไทย
ที่ Phuket บ้านเรานี่เอง
ที่ได้ collab กับร้าน
กับ
Craze Cafe
ที่ศูนย์การค้า Jungceylon Phuket ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในร้านอ่ะดีมากๆ ชิลสุดๆทานกันได้ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนไปเลย
นั่ง และความพิเศษของที่นี่
มีเมนู signature ที่รังสรรค์โดยเชฟออฟ
ที่ เชฟกระทะเหล็กแห่งประเทศไทยนี่เองค่ะ
เพิ่มรสชาติความอร่อย
เมื่อได้ทานพิซซ่าร่วมกับเครื่องดื่ม
สูตรพิเศษของทางร้าน
Craze Cafe
มีทั้งเครื่องดื่ม
ม็อกเทลและค็อกเทลเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสมูทตี้ผลไม้กาแฟของที่นี่ก็อร่อยนะ
หรือ
มีเมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะมากๆเลย รวมถึงเมนู
ไอซ์ลอนกาโน
ที่มีเฉพาะสาขานี้เท่านั้นเลยนะ และทางร้านมีทั้ง indoor และ outdoor เลยค่ะ มาร้านนี้ร้านเดียวตอบโจทย์ความอร่อยภายใต้บรรยากาศที่รื่นเริงสนานอย่างแน่นอนเลยใครมีโอกาสอย่าลืมแวะกันมานะคะ
สนุก ใคร
ที่ชั้นหนึ่งโซนการ์เด้นศูนย์การค้า Jungceylon ป่าตอง Phuket นี่เองค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง จนถึง สี่ ทุ่มไปเลย ไป enjoy กันนะคะทุกคน กลางคืนยังมีดีเจเปิดแผ่นให้เราจอยๆกันด้วยนะคะ รอช้าอยู่ใยไปกันเลย